กลับมาอยู่กับจูนกันต่อนะคะกับรายการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตกับช่วงที่ สอง แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยผู้คนเนี่ยนะคะก็เริ่มเดินเข้ามาภายในงานแล้วนะคะ และข้างหลังจูนค่ะ มีกรรมการนะคะนั่งประจำที่แล้ว เพื่อที่จะรอคอมเมนต์ให้น้องๆกันแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่น้องๆเนี่ยเขาจะได้โชว์ฝีมือกันแล้ว จะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ละวงจะแบบสนุกสนานแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับพวกเราวงเฟื่องฟ้าวิทยาลัยสารพัดช่างบรรหารจำใสจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นแล้วนะฮะช่วยเป็นกำลังใจให้วงพวกเราด้วยนะครับ เฟื่องฟ้าสุพรรณบุรีนะครับ
โลก นกน้อยจากท้องนาราคาถูก เธอเป็นลูกที่ถูกพ่อแม่ขายไป กตัญญูคุณา มานาปานใด แม่สายจากเมืองเชียงรายต้องไปสู่สังคมกลาง เรามีบทเพลงมันเลงร้องมีท่วงทำนองสอดคล้องกันบนทางก้าวอย่างแห่งทางฝันเราหนึ่งเดียวกันเสียงดนตรี เรามีหนทางที่ท้าทายนี่คือความหมายแห่งชีวิตเพลงฝันคลายโศกโลกใบนี้เราใช้ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต
อ่าดนตรีเรานะขาดการรัดกุมไปหน่อยในความเพียบพร้อม ไม่ว่าจะเป็น dynamic หรือว่าอะไรเราก็แบบอาจจะแบบว่า sound ข้างบนอาจจะไม่ชินหูก็ได้นะอันนี้อันนี้เข้าใจอยู่เหมือนกัน
ส่วนรวมผมก็ว่าใช้ได้ ผมว่ามือกลอง ก็โอเค อาจจะมีอย่างที่พี่ออสว่านิดหน่อย แต่ความสามารถเฉพาะตัวนี่ผมชอบนะฮะ ดี ส่วนเบสอาจจะอึมครึมนิดนึงฟังไม่ค่อยชัด นักร้องใช้กำลังมากเกินไปที่จริงเนี่ยเราลดลงคีย์ก็ได้ ลดลงหนึ่งคีย์ก็ได้ คือแค่นิดเดียวมันดูไม่น่าเกลียด แล้วจะทำให้เพลงเพราะขึ้นร้องได้เต็มเสียงมากขึ้น เวลาเปล่งเสียงเวลาขึ้นเสียงสูง จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการร้องเพลง
สวัสดีค่ะ พวกเราวงบานชื่นค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ใกล้จะขึ้นไปสู่เวทีดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันเชียร์พวกเราด้วยนะคะ วงบานชื่นค่ะ
เกิดเป็นคนได้โดนเยียงดาบถูกแช่งสาปกดขี่ปี้ปน ยอมกล้าแกร่งกลายเป็นจอมพลเป็นจอมพลจักรพรรดิเกรียงไกร ฟันลงไปทีเดียวที่ขาดสหายแรงฟันลงไปด้วยแรงคู่ชาติ ฟันลงไปด้วยความกล้าหาญและองอาจเอกราชคือจากยุทธจักร จริง มาเถิดเพื่อนเราทุกคนรวมกันทำฝันอันยิ่งใหญ่ จะเด็ดที่ต้องร้องไปเพื่อจุดหมายของเราเดียวกัน ฉันเหนื่อยไม่เคยท้อใจสู้ไปไม่เคยหวาดหวั่น ก็วันนี้ดนตรีสร้างสรรค์สร้างสามัคคี
การเปลี่ยนคีย์สำคัญ ใช่ไหมฮะเราเลือกคีย์เราเองที่เราถนัด เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นนักร้องชายก็เหอะถ้าเรารู้ว่าพลังเราไม่ถึงเราลดลงนิดนึงเพื่ออะไรเพื่อให้มันเกิดความไพเราะแล้วฟังแล้วสบายหูส่วนนักดนตรีส่วนใหญ่ ก็ เหมือนกับแท็กทีมอะ น้อยแต่แข็งแรง เหมือนผู้ชายเล่น
ฝีมือดนตรีไม่เท่าไหร่แต่ว่ารวมกันแล้วทำไมแข็งแรงจัง เล่นดีมาก
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็พัฒนาเรื่องดนตรี คอนเซปต์ของวงดีแล้วนักร้องนำคิดคอนเซปต์อย่างนี้ดีแล้ว สองเรื่อง sound ของมือกีตาร์ค่อนข้างจะแซดไปหน่อยนะครับ ปรับช่วงที่เป็น power chord ก็ให้เบาลงนิดนึงช่วงโซโล่ก็ให้ดังขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราวงสยามนะครับผมก็กำลังจะขึ้นเวทีแล้วนะครับ ก็ขอกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมวันนี้ก็เราก็จะทำเต็มที่ที่สุด ขอบคุณมากครับ
ลูกกษัตริย์ขับเตีย ถูกพม่าคัดไปจำนำแม้หัวอกต้องชอกช้ำแต่จิตใจมั่นคงห้าวหาญเพื่อคอยลบคำว่าเมืองขึ้น
ลบคำว่าเมือง
กลับคืนเมืองไทยตลอดกาลไม่วาดหวังปาฏิหาริย์แต่ต้องพลิกผันด้วยมือองค์ดำ กระทำยุทธหัตถี ออกเดินตามหาความฝันเมื่อไรจะเจอสักทีหรือว่าจะจบตรงนี้ไม่มีทางเดินให้ไปก็เลยกลับมานั่งคิดว่าเราไม่ดีหรือไงดูถูกตัวเองไปไหมจงลุกขึ้นมาก้าวเดิน เปิดจินตนาการเพื่อการค้นหาที่แสนไกล แค่ลองเปิดใจจะพบว่ามันลึกซึ้ง จังหวะกับทำนองบวก ใจรวมกันเป็นหนึ่ง ให้มันตราตรึงอยู่ในชีวิต
ออกมาดีมากหลังจากเวิร์กช็อปทำการบ้านมาดี พื้นดนตรีค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ร้องมีเลี้ยวๆนิดนึง ตรงที่จะเตรียมตัวขึ้นสูงๆเนี่ยเห็นไหมเราเราเกรงกำลังไม่ถูกจังหวะอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบพลิกนิดหน่อย มีเลี้ยวนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าฟังรวมๆแล้วก็โอเคนะครับ เพราะว่า นักร้องค่อนข้างจะมี power ที่ควบคุมวงได้ดีนะครับทำให้วงวงวงอยู่ในความนิ่งได้
นักร้อง อาจจะเกรงเรื่องพลังในการที่จะร้องขึ้นสูงไป เหมือนกับว่าเราอัดพลังมากขึ้นเกินไปมันก็เลยเกิดมีล้นล้นมี มีแรงมันเยอะมันพีคอะแต่โดยโดยรวมทั้งหมดดีขึ้นเยอะนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จมากๆ
ครับผมนะฮะตอนนี้นะครับพวกเราวงเฟนนะฮะก็กำลังจะขึ้นไปทำการแข่งขันแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอแรงเชียร์แรงใจกันด้วยนะครับ ก็พวกเราครับวงเฟนครับ สู้
เป็นกระท่อมฟาง ไม่ร้างไม่ไร้ผู้คน ห่างไกลชุมชนสับสนแย่งชิง หลังคาหญ้าแฝก แตกฝอยหิ่งห้อยอ้อยอิง ใบไม้ไว้ติ่งคนนั่งพิงไฟ ที่แนวไกลช่างเงียบสงบ ฤดูกาลผ่านมารับใช้ หน้าฝนขุดหาหน่อไม้ หน้าหนาวติดเตาคั่วชา สิ่งหนึ่งที่ตามหา ทุกคนล้วนต้องการและ คอยมาแสนนานภาวนาให้พบเจอ จนเราได้พบกัน ได้ทำสิ่งสวยงาม ที่มีวันนี้เพราะสามัคคีร่วมกันเราพยายามและก้าวไป อยากขอบคุณดนตรีที่ให้มากับช่วงเวลาที่เราได้มีกัน และสิ่งเหล่านั้นมันทำให้ฉันนั้นสดใส ต่อไปนี้มีเธออยู่ข้างกายสุขสบายมีเธออยู่กับฉัน มีกันและกัน เพียงแค่นั้นก็สุขใจ
มีเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับในภาคของคีย์บอร์ดเวลาเล่นอาจจะว่า ตัวโน้ตตัวเชื่อมแต่ละตัวเนี่ย timing อาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้าง แต่ก็ฟังรวมๆแล้วก็มองไม่ไม่น่าเกลียดนะครับ มาฟังได้ ควบคุมการ balance ก็ดีทีมเวิร์กดีนะครับ เหมือนมืออาชีพเลยไม่ได้ชมนะครับเนี่ยเหมือนมืออาชีพมาก อนาคตเล่นดนตรีเป็นอาชีพได้เลยนะ
คือวงเนี้ยดีอยู่อย่างเลือกเพลงที่ตัวเอง สามารถทำได้ค่อนข้างจะในทางที่ดี ก็ฟังแล้วก็สบายหูนะฮะ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ไม่อยากติ ก็ขอให้ เล่นดนตรีอย่างฉลาดและมีความไพเราะสำหรับทุกคนสำหรับสังคมแล้วก็สำหรับตัวเอง ขอให้ ประสบความสำเร็จครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับฝีมือของน้องๆแต่ละวงนะคะ เรียกได้ว่าสุดยอดจริง ๆ เลยค่ะแหมการที่น้องๆเขาได้ไปเวิร์กช็อปกับพี่ๆวงคาราบาวเนี่ยนะคะทำให้น้องๆเขาได้พัฒนาฝีมือขึ้นมาจริง ๆ เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยแอบเป็นห่วงกรรมการจริง ๆ เลยละค่ะว่าเขาเนี่ยจะแบบหนักใจแค่ไหนนะคะเพราะว่าแต่ละวงเนี่ยสูสีกันมากๆเลยนะคะจูนว่าตอนนี้ค่ะเราไปพักกันสักครู่เดียวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามผลกันค่ะ
เพลงเร็ว